สวัสดีครับ ตอนนี้พี่อยู่ที่ร้านสวิตดักนะครับ เป็น อี พี พิเศษ อ่า พี่อยู่กับน้องชายพี่นะครับ
สวัสดีมากครับ ผมซุปเปอร์คิมจากร้านคัสโนวานะครับ
อ่า วันนี้ครับพี่อยู่กับน้องคิมนะครับ พี่จะให้น้องอ่ะทำการจีบหญิงโชว์ อ่า เนื่อเพราะว่าพี่อยากจะนำเสนอว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ไม่ว่าใครก็ทำได้ ทุกคนก็ทำได้ อ่า
เดี๋ยวผมทำให้ดู
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงครับผม
น้องครับ เดี๋ยวขอถามอะไรนิดนึง
ว่า
ถ้าสมมติว่าเจอคนที่ชอบอ่ะ จะเลือกที่จะบอกไหมครับ
ก็บอกค่ะ
ใช่ครับ ผมก็เลือกที่จะบอก เพราะผมก็ชอบคุณเหมือนกัน
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอ เจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้เปล่าใคร
ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับ ว่าทุกคนก็ทำได้นะครับ ถ้ามีความกล้า อ่านี่ช่องช่อง
นี่ครับ ช่องน้องกดฟอนกันแล้วกับของผม
อ่า เป็นไงครับเฟี้ยวไหมครับทุกคน
เป็นไงครับ น่ารัก
อย่าลืมนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผม บ๊ายบาย